ม่วง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด นั่นคือถิ่นกำเนิดของศิลปินลำซิ่งบัณฑิตหนุ่มขวัญใจมหาชนแชมป์หมอลำภาคอีสานปี ห้าสอง ณ โอกาสนี้ ขอเชิญชวนมวลมิตรตั้งจิตมั่น เชิญทุกท่านผู้สูงเกียรตินั่งเบียดสี ได้เวลาท่านรอมาถึงนาที เชิญน้องพี่สุขสันต์สำราญใจ ฟังเสียงแคนเสียงลำประจำถิ่น ศิลปินมวลอีสานนานสมัย อนุรักษ์สืบสานกันต่อไป อยู่คู่ใจไทยอีสาน บ้านหมอลำ พุทธมณฑลอีสานนิทานอารยธรรมผ้าไหมล้ำลือค่าตักกศิลานคร นั่นคือคำขวัญของจังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ลำซิ่งยุคใหม่สำนักงานไพบูลย์เสียงทองวันนี้เสนอศิลปินร่วมค่าย สุดยอดแชมป์ลำซิ่งบัณฑิตหนุ่มขวัญใจมหาชน นิรุตเสียงทอง อิ๋วนิรันดาต้นทองได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ ไป อึ ชะ
หางเครื่องมาบอกก่อนออกไปหน้าเวที คอนเสิร์ตวันนี้แฟนอายมากับผู้บ่าว บังตู้ลำโพงจอบซองเห็น น้ำตาพังยาวสิออกไปซิ่งจังใดน้อเอาถือผู้สาวมา กี่ใส่ ใจ สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอแก่ดำพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกๆท่านนะครับ มือถือไม้แต่หัวใจมันเปื้อนน้ำตาโออกลีลาลำซิ่งให้แฟนชอบใจหน้าเวทีอยู่แถวลำโพงด้านซ้ายผู้สาวแฟนอายยืนเบียดผู้เบาเอาใส่เสียงกลอง โอ้อยากมองแต่สายตามันเห็นเจ้าออกท่าเต้นในมือถือเบียร์กระป๋องหนุ่มผมยาวคนนั้นเป็นไผ่นอน้องมวนแบบมันยกรองแต่บ่มองหัวใจอายเลย พากันเย้ยเอาให้ตายเอาให้เต็มที่เอาให้มันคนปีวันนี้อย่าเศร้าซุ่มหมู่เจ้าเสิงใส่เสียงของพากันยองพากันยาวส่วนคนลำแคนส่วนคนลำแคนสิ่งเทืองเจ็บสิ่งเทืองแขนพินแค้นเจ้าใสเจ้าใสเจ้าใสเอาเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเชะ สิ่งลาใจผู้สาวขี้เดือคนสื่อบอจริง ไอ้หนุ่มลำซิ่งถูกทิ้งที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตวันนี้ผู้สาวเปิดตัวแฟนมาไอเหียบกันคักโนสัมพอเพิ่นทำเงียบไป สิหาก่อนใดมาซิ่งปลอบใจตัวเองเข่งเอาเข่งเอาเข่งสู่หัวใจ สาตามตาไหล ไปกับเสียงลำเสียงเพลงยาวเอายาวยาวเอายาวลองเบิ่งว่าไผสิเก่งหากแฟนเจ้าเจ๋งมาเด้งสิงกับอายบ่ ไอขอสั่งลาความช้ำไอขอสั่งลาความช้ำด้วยเสียงลำก่อนสิ่งลำเสินไปสะเวินกับเขาเถิดน้องเถิดน้องก็เถิดน้องเถิดน้องลอยลงอย่างงดงามบ่าวหมอลำอย่างน้ำบ่ตีพอมีสาเดคือเก่าคนนั้นสองเฮาจบกันแล้วแต่เพียงนี้ขอใช้เวทีลำลา น้อง กราบสวัสดีครับผมท่าน ผู้นำหมู่บ้านท่านผู้นำชุมชนทุกๆท่านนะครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอแกดำพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามผมหมอลำอัตวัฒน์เสียงทองครับผมลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองจากศูนย์รวมหมอลำดียุคใหม่นะครับผมฝากไว้กับพี่น้องเฮาชาวจังหวัดมหาสารคามพี่น้องชาวอำเภอแกดำทุกๆท่านไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับเอาขอเสียงคนมักมวนนะครับ มันตรมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันตอนระถ้วยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสีเขาเรือนหอมเครื่องไปดีงานมันดังสถานสันหลังกาเฮือนคนใดสะท้องอกสะเทือนขึ้นมีเซ็ตเขาแต่แต่ละเนาะ เขาคงสีขันเขาคงสีย่องจนต้องอ้อยเหาะแล้วแต่สีเฮ็ดกันโล่งก็บ่อยากติดผ้าปีบาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญแล้วสาเดือซ้ำใบใดขึ้นสาวันนารำไร ได้แน่เด้อยามเธอมีแหงคือทอดตายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอาเอินได้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสือไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวขึ้นหน้าหน้าตากันรอบ้านหลังโทวังเอาใจน้องมันแก่บางบางที่ขึ้นเขาป่วยมันก็เลยแกว่ง ขึ้นได้บ่หน้าหน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง มือแรงดีละเขาสีเปิดฉากทำการแสดงและกินตับเจ้าจนซอแจ้งกินแล้วจังเป็นแสลงใจ แสบดีมีแห้งแสบแดกมีอย่าลืมไอ้ใดใดขึ้นสวรรค์นรำไรอื่นได้แน่เด้อยามเธอมีเหตุคือทอดได้แน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้ากอดแลงเอาเอินได้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสือไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงชะ เฮ้ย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  คือทอดตายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเอาเอินได้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสือไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวขึ้นหน้าหน้าตาก็รอบ้านหลังโทวังเอาใจน้องมันแค่บางบางที่ขึ้นเขาป่วยมันก็เลยแกว่ง ขึ้นได้บ่หน้าหน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับโจบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรงนี่ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดงหากินตับเจ้าจนซอแจ้งกินแล้วจักเป็นแสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดกมีอย่าลืมไอ้ใดใดขึ้นสวรรค์รำไรอื่นได้เด้อยามเธอมีคือทอดได้แน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเอาเอินได้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสือไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เอินเสือไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจหนึ่งร้อยบาทจากคุณแม่นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครับผมขอบคุณสำหรับกำลังแรงเชียร์แรงใจทุกทุกท่านนะครับผมก่อนอื่นก่อนไก่นะครับเนาะสิบนิ้วของผมหมอลำอนุวัฒน์เสียงทองครับผมลูกหลานชาวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองครับผมจังใดกะ ขอกราบไปถึงเจ้าที่เจ้าทาน เจ้าบ้านเจ้าซองครับผมกราบนมัสการไปถึงพระเดชพระคุณเจ้าผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ครับผมกราบสวัสดีผู้ท่านผู้นำหมู่บ้านท่านผู้นำชุมชนทุกๆท่านนะครับผมพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามพี่น้องชาวอำเภอแก่ดำทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ พี่น้องเฮาสิได้พบพ้อกับสุดยอดคอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับผมนำโดยหมอลำนิรุตเสียงทองครับผมควงคู่มากับน้องอิ๋วนิรันดาต้นทอง ร่วมกับมิกซาวเสรภูมิสตังการดนตรีครับผมเมธิชาแดนรับใส่พี่น้องเฮาในรูปแบบของคอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับเสียงตบมือดังๆเข้าต้อนรับกับหมอลำนิรุตเสียงทองครับ
สิบนิ้วประนมก้มกราบวันทรายกขึ้นพร้อมพวงมาลากราบบูชาพ่อครูคนดี บิดอนมารดาพร้อมครูบุญชื่นบุญศรี บันดาลให้ลูกวันนี้ขึ้นเวทีโชคดี มีชัย น้อมลงแทบตักมิตรรักแฟนแฟน จากใจไอ้หนุ่มต่างแดนกราบวอนแฟนช่วยจงเห็นใจ นิรุตเสียงทองกราบพี่น้องญาติมิตรไกลไกล หากมีสิ่งพลาดพลั้งไปโปรดอภัยให้ที เถิดนาก้าวขึ้นเวที แฟนมีเสียงปรบมือให้ สูงสุดคือกำลังใจ รอยยิ้มมากมา แฟนให้ส่งมา ไม่ขอลืมคุณเธอทุนจนสิ้นชีวา หากแฟนยังมีเมตตาจะอาสา รับใช้ให้นา ขอพรองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่มี บันดาลให้แฟนสุขี จากวันนี้ โชคดีสำราญ นิรุตเสียงทอง จะขับร้องให้แฟนสุขสันต์อย่าลืมสิ่งที่สำคัญจากใจท่าน ช่วยกัน ส่งเสริม กราบสวัสดีครับนะครับกราบสวัสดีพี่น้องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเราจันนาผู้ครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลนะครับพี่น้องจากต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับวันนี้ขอกราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับพี่น้องอีพ่ออีแม่ผู้นั่งอยู่ต่ำขอโลกขอเต่าเด้อ ขอบคุณครับของของอีแม่วันที่แสดงว่าของแม่ติ๊กนี่แถมไทยตัวนี้ <laughs> ขอบคุณครับ ขอพระองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่มี บันดาลให้แฟนสุขีจากวันนี้ โชคดีสำราญ นิรุตเสียงทอง จะขับร้องให้แฟนสุขสันต์อย่าลืมสิ่งที่สำคัญจากใจท่าน ช่วยกัน ส่งเสริม ขอบคุณครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือครับเป็นกำลังแรงใจจากเทือครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งพี่น้องครับเสียงปรบมือครับเหมือนดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจเสียงปรบมือซึ่งถือได้ว่าเป็นเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังและแรงใจสาธุครับพี่น้องผู้นั่งฟังร้องฟังลำอยู่นี่ผู้ใดปรบมือครับขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสีมาครับ โอ้ยรอบแรกพอตบเดี๋ยว เพราะว่ารอบสองมาตบไว้เดี๋ยว ขอบคุณครับนะครับวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณผู้จัดการจัดงานครับมื้อนี้เนี่ยครับทีมงานนิรุตเสียงทองนะครับมีโอกาสคงไว้มารับใส่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่เป็นครั้งที่สองนะครับเนาะวันนี้ขอกราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับมาร่วมทำบุญครับขอหอยขอแขน ทีมงานนะครับพร้อมด้วย ทีมงานทุกๆท่านนิรุตเสียงทองและทีมงานขอกราบขอไหว้ ท่านเจ้าปู่เจ้าวัดเจ้าว่าพร้อมด้วยวันนี้ท่านหลวงพ่อคำมีหรือว่าท่านหลวงปู่คำมีครับนะครับวันนี้นะครับกราบขอบคุณพี่น้องเน่านำมาร่วมทำบุญหลายๆนะครับมื้อนี้เนาะขออนุญาตเช็คเช้าเสียงจักหน่อยพี่น้องครับพี่น้องว่ามื้อนี้ให้ลำใส่แค้นหลายๆขอเสียงดังๆครับ มีถบสองสามคนหนึ่งดอกย้ายสู่เพิ่นบ่ได้ พี่น้องครับมื้อนี้เต้นบนมือสิ่งบนขึ้นขอเสียงดังๆครับ ครับ อยู่ในบัตรในว่าอนุญาตบัตรคำเด้อไง ชมลมคนหีเขี้ยว สาธุเบาในวัดก็อย่าให้เป็นกรรมล่ำในถ้ำก็อย่าให้เป็นบาปเด้อผู้ขา <laughs> มาเบาไหลครับพี่น้องรอยยิ้มหวานครับประสานเสียงประมือต้อนรับนักร้องสาวเสียงดีประจำยุคอิวนิรันดาต้นทองครับ
สิบนิ้วในน้อยของอิวนิรันดาต้นทองขอกราบพ่อแม่พี่น้องที่มาให้ กำลังใจ หากเสียงไม่ว่าการแสดงนั้นบ่ประทับใจ ขอแฟนโปรดให้อภัยหมอลำน้องใหม่ เน็ตเด้อ สวัสดีค่ะ นิรันดาชายาต้นทองขอกราบพี่น้องทั้งหญิงและชายที่มานั่งชมให้กำลังใจหมอลำน้องใหม่ชื่ออิวนิรันดากำเนิดเกิดมาอยู่บ้านน้องกบส่วนตำบลโคกคือน้องกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านคงรู้ดีไดโนเสาร์ล้านปีเมืองอยู่ในแพรวานิรันดาเกิดมาอาภัพนะพ่อมานีจากตอนอิวนั้นเกิดมาต้องอาศัยแม่เป็นทั้งบิดามารดามีน้องคานตามมาก็มีกันนะสามคนนะถูกความจนนะจุดจมครอบครัวอยู่จึงพันตัวมาเป็นหมอลำมาขอเป็นศิษย์จารย์วิเชียรแก้วหมูมังตอนอายุนั้นเราเพิ่งได้สิบห้าปีอาจารย์วิเชียรท่านให้ฉายาว่านิรันดาฟังสถานละมาล้านปีคนเราก็รู้จักกันไม่ถึงกับโด่งดังประสบการณ์ยังไม่มีคนที่สองอมราต้นทองเป็นผู้เสียมสอนนิรันดาคนนี้ ทั้งสองอาจารย์นั้นล้วนแต่มีพระคุณอิ๋วนี้ขอยกขึ้นเหนือหัวขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานนะอย่าพึ่งนายสั่งหากลูกลำบอดีอดสากินจางซ้ำปอนว่าแสบดีอดสากินผัดหมี่ซ้ำได้พอผัดไทย โปรดเห็นใจในรันดาในเด้อทานแฟนเราผู้ฟังทุกอ่านยังบ่ดังเสือเสียงยังบ่กองคือเขานั้นในซอยเชียร์แฟนเอื้อเฟื้ออิวสิบ่ลืมคุณซอยสนับสนุนนิรันดา เนเดอทา ผู้ใดประมือคอยเบิดนี่เบิดสินนะพี่น้องเด้อ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบบุญขอบคุณไปยังเสียงปรบมือเสียงปรบมือดังน้ำทิพย์ชลมใจค่ะก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนสิไปก่อนสิมามือสิบนิ้วของน้องโสลาน้องอิ๋วนิรันดาต้นทองสาวจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์อีแม่เพิ่นจังได้ว่าเมืองกาฬสินธุ์นี่ดินดำน้ำซุ้มป่ากุมบอนคือแข่แกงหางป่านั่งบอนปานหางฟ้าลันจักกะจันห่องป้านฝ่าลวงบนแตกจนจนคนปีบโฮแซวเมืองนี้มีสุแนวแอวระบำรำฟอนอันดับแรกขอกราบคารวะไปยังเจ้าที่เจ้าทานค่ะกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กราบสวัสดีมิตรแฟนเพลงแฟนหมอลำนะคะพี่น้องเฮาพร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกๆท่านเมื่อนี้สายบุญสายทานที่เดินทางมาร่วมการร่วมงานในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับเมื่อนี้ชมคอนเสิร์ตนะคะลำซิ่งคนรุ่นใหม่นะคะสำหรับคุณพี่นิรุตเสียงทองพร้อมด้วยนิรันดาต้นทองให้กะยาเฝ้าตีดีกะยาเฝ้ายองให้ฟังหูไว้หูเด้อแม่เด้อขอเสียงสาวเถ่าแน่ค่ะ อุ้ยอ่อนซ่อนหลายอีแม่ นั่งอยู่ทั้งหนาเวทีมีแต่รุ่นเดียวกันเบิด
ขอเสียงสาวเถ่าพอนะเพิ่นมาสิตบมือเนาะ
สาว กะจังว่าสาวซ้ำน้อยสนะ
กะสิฮู้ตัวเดี๋ยวนี้ตั้งแต่แม่ค้าทั้งแกดำหมดแล้ว
สาวซ้ำน้อยรุ่นเดียวกันเบิด
ครับผม
รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยน้ำหมากว่าสันว่า
ถ้าลิบจะในจังท่าเขาไปฮอดลิ้นปะนั่นมาเดี๋ยว
ฮะ บ่แมนบ่แมนอีแม่เพิ่นอายุมันขวัญยืนนะคะเว้าหยอกนะคะวันละนิดชีวิตสิแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะนะคะยกที่แรกแหกที่หมันมื้อนี้ศิลปินนำพามาหลายผู้หลายคนบัดทีนี้นิรุตออกมาแล้วนิรันดาต้นทองออกมาแล้วบัดทีนี้เหลือไผบัดทีนี้อ้าย
ครับ อ่ายังบอกขั้นเน็ตปล่อยเพราะว่าช่วงนี้เขาพิธีการจักหน่อยพี่น้องรอยยิ้มหวานๆครับปรบมือนะครับตอนรับอิ๋วนิรันดาต้นทองครับนะครับหมอลำจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมครับสามผลงานเพลงช่วงนี้ครับจากนั้นหลังจบสามผลงานเพลงนี้ครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่เก่าเปิดการเปิดงานเด้อนะครับทีมงานครับอาจารย์วีรพันธ์กันอาสาด้วยพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแกดำนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่กรรมการหมู่บ้านประธานหมู่บ้านนะครับทุกทุกท่านนะครับไส้หนีไส้สินครับ อ้ายมี เหตุผล นะครับตัวด้วยตัวแทนแฟนเก่านะครับวันนี้ขอบคุณมือกล้องนะครับท่านอาจารย์สมพรบอกกันเนทักทายกันได้กินเขาไป <laughs> ขอบคุณจานสีส้มครับ ไอ บี เอ็ม วันนี้แสดงสดหนาเวทีบันทึกการแสดงสดนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านในวันนี้ขอบคุณน้องอิ๋วด้วยนะครับมาซอยกันซอยงานค่าตัววริจากบาท <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับขอเสียงคนที่เคย อกหักหน่อยครับ ทางนี้ผู้ใดหนีผัวมาเที่ยวยกมือขึ้น หักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบ่เคยสิทำร้ายมัน อายนั้นจะเพียงเกียมตัวก่อนทุนหัวสิมาพัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา อายต้องยอมรับความเป็นจริงเรื่องผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา ดูแลให้ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นไม่ค่าที่ผ่านมาอายหักเจ้า จริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อาย